ข้าวหม้อดินอบหนำเลียบ อันนี้อะไรข้าวกุนเชียง
ทำไมไม่สั่ง
เสิร์ฟแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรอยู่ เป็นอะไรนะ
ข้าวหม้อดิน
ไม่ใช่ เสิร์ฟในเข่งยักษ์นะทุกคน บรรยากาศ
เป็นข้าวเหนียว
ครั้งที่สองของร้านนี้นะ ครั้งที่แล้วนั่งข้างล่าง ธัญญากับแฟนก็เคยมานะร้านเนี้ย ไปติดตามช่อง YouTube นางได้ ทุกคนหนำเลียบแบบจีนนะ
ร้านนี้มีกุนเชียงกับข้าวซอสนะ ดูดำๆ ข้าวดำไหม ข้าวซีอิ๊วใส่
ไม่เคยกินเหมือนกัน คลุกเคล้า อร่อยนะ มีมะนาวหอมๆ
เอาดิ ใส่ซอสเยอะๆ ใช่ไหม